ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว โปรแกรมล้างไวรัส AV นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำเวอร์ชันใหม่อยู่ นะครับ ตอนนี้ก็มัลแวร์ แล้วก็ AV นะครับ ก็เริ่ม ติดตั้งเพื่อนๆเข้ามาในตัวเครื่องเราแล้วนะครับ Hot Video นะครับ สังเกต มัลแวร์นะครับ ก็คือจะเป็น สัญลักษณ์ ไม่ชัด สัญลักษณ์ แว่นขยายนะครับ เมื่อ ลากด้านนี้ลงมาก็จะเป็นแถบแบบ Google นะครับ เมื่อเราเข้ากดเข้าไป นะครับ มันก็จะเข้าในเว็บของมันนะครับ แล้วก็ทำการ ดึงข้อมูลต่างๆอตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าจอ ล็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสังเกตแถบด้านบนกับหน้าจอนะครับ ในส่วนต่างๆทั้งหมดจะถูกล้างภายในคลิกเดียว นะครับ เมื่อผมกดโปรแกรม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบ อ ตอนนี้เปิด คลิกโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะครับ AV จะไปก่อนเลยนะครับ ไปก่อนแล้ว นะครับ นะครับ ล็อกหน้าจอก็จะหายไปแล้วนะครับ มัลแวร์ ตัวดึง ทีมงานก็ไปเรียบร้อยแล้ว Wi-Fi ยังเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังทำงานอยู่ นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ อ่า เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับว่า มันยังเหลืออีกไหม นะครับ ก็เหลือ เหลือตัวหนึ่ง ซึ่ง ตัวโปรแกรมของมันก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวอื่น ไม่เหลือนะครับ นะครับ ในกรณีที่มันยังเหลืออยู่ นะครับ ก็เหมือนที่บอก ตัวโปรแกรมของมันเนี่ยถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว มันแค่เหลือ หน้าโปรแกรมเอาไว้ นะครับ ซึ่งตัวนี้ ใช้มือเดียวพอดี ไม่ถนัด ลากทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ลากทิ้งไม่ได้เลย โอเค นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็ค อีกนิดนึงนะครับ นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ นะครับ ขึ้นหน้าดำเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น เป็นส่วนของของ F นะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเป็นไวรัสนะครับ นะครับ มันขึ้นแถบขึ้นมาหรือขึ้นหน้าดำในตอนที่เราเปิด F เพื่อที่จะเช็คหรือลบนะครับ มันเป็นข้อมูลของ F ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มี มัลแวร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผ่านนะครับ ก็ใช้เวลาเร็วกว่าเวอร์ชันเก่านะครับ ก็ต้องทดสอบกันต่อไปนะครับ เผื่อว่ามันจะออกไวรัสตัวใหม่ๆ ผมก็จะได้เขียนใส่เข้าไปในเวอร์ชันใหม่เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวจะ support ในชมรมกันต่อนะครับ แบบฟรีๆนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ